สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Rebels ช่องรีวิวรถยนต์ที่มอบข้อมูลจริง รีวิวตรงไปตรงมาและอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์ก่อนจะเริ่มชมรีวิวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ All New Honda CR-V 2026 รถ SUV ระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการออกแบบหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง Honda CR-V รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน โดดเด่นด้วยดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบเพิ่มความโดดเด่นและความสปอร์ตในทุกมุมมอง ส่วนล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นคงและความเท่ให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารของ CR-V ใหม่ถูกออกแบบให้กว้างขวางและหรูหรามากขึ้น เบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้า ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา หน้าจอสัมผัสขนาด 10.2 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบชาร์จไร้สายที่สะดวกสบาย เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุตกแต่งภายในแบบ soft touch ทั่วห้องโดยสาร ในด้านขุมพลัง Honda CR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้าและแรงบิด 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่น อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 204 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเรียลไทม์ AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ครอบคลุมทุกการขับขี่เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงการชน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบตัวรถได้อย่างชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบปรับโหมดการขับขี่ Drive Mode Selector ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ต หรือโหมดออฟโรด เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนและรูปแบบการขับขี่ CR-V 2026 จึงเป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง โดยสรุป All New Honda CR-V 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีทันสมัยและความปลอดภัยระดับสูงอย่างสมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ทั้งสวยขับดีและประหยัดในเวลาเดียวกัน ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebel และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ